สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับมาร์คนะครับ วันนี้จะพามาดูรถ mg4 ตัว X นะครับอ่าวันนี้เป็นรถส่งมอบนะครับ ลูกค้าบินมาไกลจากเชียงใหม่นะครับ เพื่อจะมารับรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับ ครับผมอ่าก่อนจะส่งมอบนะครับ เราก็มีการเก็บรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือจะมีการเช็ดทำความสะอาดกันให้อีกรอบหนึ่งนะครับ หลักๆแล้วนะครับอ่ารถที่เราจะส่งมอบนี้นะครับ เราจะมีการตรวจเช็คทุกระบบนะครับ แล้วก็ความสะอาดนะครับ ให้กับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ เพื่อจะมีอ่ารถที่ส่งมอบที่สมบูรณ์แบบที่สุดเลยนะครับผมอ่า อย่างคันนี้นะครับ ลูกค้าเข้ามาไกลจากจังหวัดเชียงใหม่เลยนะครับ เพื่อจะเอารถอ่ามา turn นะครับ คือตอนเนี้ยครับลูกค้าเขามีปัญหาว่าเขาใช้รถบ่อยนะครับแล้วก็ใช้รถในต่างจังหวัดเนี้ยครับเขาใช้รถน้ำมันเนี้ยมันเปลืองน้ำมันเขาเขาบอกว่าเขาต่อเดือนเขาเติมประมาณเดือนละประมาณหมื่นสองอะไรเงี้ยเขาก็เลยจะเอารถมา turn เพื่อมาออกรถเป็นรถไฟฟ้านะครับ ซึ่งโปรโมชั่นของเดือนเนี้ยครับของทาง MG นะครับเขาจะมีโปรโมชั่นอ่าชาร์จไฟฟรีชาร์จไปเท่าไหร่คืนเท่านั้นสำหรับตู้ MG สีแดงเท่านั้นนะครับอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เขาออก MG เนี่ยเขาบอกว่าเขามีอ่าเรื่องของศูนย์บริการที่ครอบคลุมมากที่สุดในทั่วประเทศไทยนะครับ ก็คือมีทั้งหมดประมาณอ่าร้อยห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ที่นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็อย่างอย่างอีกอย่างหนึ่งนะครับ ความคุ้มค่าของรถคันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าเอามาอ่าเรื่องของของการเช็คระยะนะครับมาสามารถตอนนี้นะครับมีโปรโมชั่นก็คือเช็คระยะฟรีนะครับอ่าตลอดถึงประมาณสิ้นปีนี้มั้งฮะแล้วก็ สามหมื่น โลแรกเนี้ยนะครับลูกค้าไม่ต้องจ่ายค่าเช็คระยะเลยนะครับ ส่วนลูกค้าจะไปจ่ายอีกทีก็คือเดือนที่สี่ ซึ่งเดือนที่สี่ค่าใช้จ่ายในการเช็คระยะประมาณนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเอง นะครับอ่าก็คือสามารถเข้าเช็คทุกศูนย์ได้ทั่วประเทศไทยเลยนะครับ ข้อดีของ mg4 มีอะไรบ้างนะครับ ก็คืออ่าตัว mg4 นะครับจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกในไทยนะครับที่เป็นขับเคลื่อนล้อหลังนะครับที่ราคาไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาทนะครับ เน้นนะครับว่าไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาท แต่ว่าได้ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ การขับเคลื่อนล้อหลังข้อดีก็ของก็คือในการจะมีเรื่องของการส่งกำลังที่ดีขึ้น แล้วก็แก้สถานการณ์ฉุกเฉินได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ยึดเกาะถนนได้ดีขึ้นมากเลยนะครับผมแล้วก็ขับสนุกมากนะครับ mg4 คันนี้ครับมีแรงม้าประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับอ่าซึ่งเป็นรถที่ขับสนุกมากทั้งในเมืองหรือว่าในต่างจังหวัดนะครับ มีโหมดให้เลือก สาม โหมดเลยนะครับ จะมีโหมด Eco คือประหยัด Normal คือปานกลาง แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครชอบความมันก็กลับเป็นสปอร์ตได้นะครับ top speed คันนี้นะครับที่ผมเคยลองรถนะครับอ่าประมาณได้ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ top speed ของเขาค่อนข้างสูงมากพอสมควรนะครับแล้วก็อ่าเราเวลาที่เราขับด้วยอ่ารอบอ่าไม่ใช่รอบสิครับเพราะ mg รถไฟฟ้าไม่มีรอบ <laughs> แล้วก็ถ้าเกิดว่าคันนี้ครับขับด้วยความเร็วสูงครับรถจะค่อนข้างนิ่งมากพอสมควรนะครับ แล้วก็มีการหักเลี้ยวกระทันหันเนี่ยครับรถจะค่อนข้างนิ่ง แล้วก็ไม่มีการท้ายสะบัดหรือว่ามีการ โยนของอาการตัวรถนะครับ แล้วก็ลูกค้าจะมั่นใจมากยิ่งขึ้นเวลาถ้าเกิดว่าลูกค้าใช้รถ mg4 คันนี้นะครับผม เอ็ม จี สี่ นะครับตัว X นะครับตัว X ดูง่ายๆเลยนะครับ ลูกค้าก็คือจะมีหลังคาเป็นสีดำหรือว่าเขาเรียกว่า Two Tone นั่นเองนะครับอ่าหรืออีกอย่างหนึ่งสังเกตง่ายๆเลยนะครับ ตัวสปอยเลอร์หลังนะครับ เอ็ม จี สี่ จะมีสปอยเลอร์หลังให้นะครับ ลูกค้าอ่าพามาดูเลยนะครับ ก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือสปอยเลอร์หลังนะครับอ่า ต่อมานะครับ เอ็ม จี สี่ นะครับเขาจะมีทั้งหมด สอง รุ่นนะครับก็มีตัวตัว D แล้วก็ตัว X นะครับ ถ้าตัว D อยู่ที่ประมาณ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ส่วนตัว X อยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับต่อมาที่สำคัญที่สุดของรถไฟฟ้านะครับ ก็คือที่ชาร์จนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูที่ชาร์จนะครับที่ เอ็ม จี สี่ นะครับ แถมให้มีอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับเป็นตัวอ่าตัวชาร์จฉุกเฉินนะครับ ชาร์จฉุกเฉินก็คือสามารถเสียบกับไฟบ้านได้เลยนะครับ ข้อดีก็คืออาสามารถใช้ในทุกสถานการณ์ได้นะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ที่ไหนก็ได้นะครับ ขอแค่มีปลั๊กสามตาก็สามารถเสียบได้เลยนะครับ ข้อเสียก็มีเช่นกันนะครับ ข้อเสียก็คือหนึ่งเลยนะครับ ใช้เวลาชาร์จค่อนข้างนานมากเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมพามาดูตัวจริงนะครับ ว่าเป็นหน้าตาลักษณะยังไงนะครับเผื่อสำหรับลูกค้าที่ไม่เคยเห็นนะครับอ่า ที่ชาร์จเขาจะเป็นตัวชาร์จแบบ อ่าตัวเสียบชาร์จได้เลยนะครับ ส่วนปลั๊กนะครับคือจะเป็นเหมือนปลั๊กสามตาทั่วไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวพาไปดูตัวที่ เอ็ม จี แถมให้อีกรุ่นหนึ่งนะครับอ่าตามมาเลยนะครับ ต่อไปนะครับจะพามาดูที่ชาร์จที่ทางแถมให้อีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นตัว Home Charge นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่จะเป็นตัวสีดำแล้วนะครับ ลูกค้าอันนี้เป็นตัวเก่าอยู่นะครับอ่าตัวนี้นะครับจะใช้เวลาในการชาร์จประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะครับอ่าเดี๋ยวพาไปดูไอ้ตัวตู้ชาร์จที่คืนเงินให้นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับก็คือจะเป็นตัว ดี ซี Charger นะครับก็คือจะเป็นตัว Fast Charge ของทาง เอ็ม จี นะครับตู้แดงๆแบบนี้สามารถเห็นได้ตามศูนย์ เอ็ม จี ทั่วไปเลยนะครับ ตู้นี้ครับ ชาร์จไฟประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะครับจากศูนย์ถึงร้อยนะครับก็เต็มแล้วนะครับผมส่วนข้อสำคัญตู้นี้นะครับนะโปรโมชั่นตอนนี้อยู่ครับก็คือลูกค้าสามารถชาร์จไฟฟรีถึงสิ้นปีนี้เลยนะครับชาร์จไปเท่าไหร่ก็คืนเท่านั้นนะครับใครที่กำลังลังเลอยู่นะครับหรือว่าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถสอบถามมาร์คได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาร์คจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ หก หก หนึ่ง หนึ่ง สอง สี่ สาม หก เจ็ด นะครับ สามารถโทรมาหรือว่า add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับผมลูกค้าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะโอเคครับ สวัสดีครับ